สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สุดยอดพระขุนแผนอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับก็คือพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2515 นะครับผม พระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระขุนแผนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ราคาเช่าหาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับ พระองค์นี้นะครับ เดิมอยู่ในกรอบทองนะครับ เจ้าของเขาห้อยติดตัวอยู่นะครับ คราวนี้เขามีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ เขาก็เลยนำทองไปขายนะครับผม แล้วก็เอาพระออกมาปล่อยที่แผงพระนะครับ องค์นี้ผมก็ไปเจอโดยบังเอิญนะครับ พอดีผมเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับผม พอดีแวะส่องดูแผงพระนะครับ ก็ได้มาเจอพระองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็ผมจะหามาในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ มาดูองค์รวมคร่าวๆขององค์พระนะครับ องค์พระนะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยงามสมบูรณ์อีกองค์หนึ่งนะครับ พระไม่มีรอยแตกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่หักเลยนะครับ พระสวยนะครับองค์นี้ พระผ่านการดูแลรักษามาอย่างดีนะครับ พระองค์นี้นะครับจะมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือพระจะมีคราบพระนะครับ คราบลาพระนะครับขึ้นนะครับ ทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ปกติผมก็จะไม่ค่อยเจอนะครับ ที่ผมมีอยู่ก็จะไม่มีคราบนะครับ แต่องค์นี้มีคราบขึ้นเต็มเลยนะครับ ทั่วทั้งองค์พระเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติของ องค์พระนะครับ พระเนื้อผง ก็มีบ้างนะครับ แต่ก็มีมา ไม่กี่องค์นะครับผม นี่ครับ มีคราบขึ้นนะครับผม พระมีความ ชัดนะครับ ชัดเจนพิมพ์ชัดนะครับ องค์พระก็มีความสวยงามนะครับ มี พายกุมารนะครับ นั่งประกบพนมมือไหว้อยู่ด้านล่างนะครับ พระนั่งอยู่บน บัวนะครับ กลีบบัว นะครับ ครับ มีคราบลาขึ้นทั่วทั้งองค์พระเลยครับ ด้านหลังจะฝังตะกรุดเดี่ยวนะครับ เป็นพระปี 2515 นะครับ ฝังตะกรุดเดี่ยว ครับ มีคราบลาพระ ขึ้นทั่วทั้งองค์เลยนะครับ ครับ มีลักษณะพิเศษไม่เหมือนองค์อื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นพระ องค์ที่4นะครับ ที่ผมได้มาที่แบบว่าเจ้าของเลี่ยมกรอบทองแล้วก็ นำพระออกมาปล่อยนะครับ พระมีความสวยงามนะครับผม ครับ วันนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตรีวิว เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ